มีคำอยู่บางคำที่ผมเชื่อว่าพวกคุณนี่ไม่เคยได้ยิน เรียกว่าชีวิตะสมะสีสี ชีวิตะก็คือชีวิตสมะก็คือว่าเสมอ ชีวิตะสมะสีสี คือว่า พร้อมกับชีวิต ก็หลุดพ้นแล้ว ตายเลยอย่างนี้ก็ยังดีกว่าเปล่ายังดีกว่าเปล่าเปล่าคือไม่มีความหลุดพ้นเลย อย่างที่เราเคยพูด เตือนขอร้องกันเรื่องความดับไม่เหลือนะ ดับตัวกูของกูไม่ให้เหลือถ้าทำเดี๋ยวนี้ไม่ได้ก็ขอให้ ได้ใน นาทีสุดท้าย ที่จิตมันจะดับไปคือตาย ก็ยังดีกว่าไม่ได้เลย เราสมัครดับไม่เหลือสมัครไอ้ตัวกูของกูนี่มัน ไม่ไหวมันบ้าเกินไปมันว่ายเวียนเกินไป ไม่ต้องการกลับมาเป็นอย่างนี้อีกแล้วสมัครดับไม่เหลืออย่างนี้ก็ยังดีกว่าที่ จะไม่รู้สึกอะไรเลย ทีนี้ก็อยากจะให้สังเกตดู ความรอด ก็เด็กๆเล็กๆเนี่ยมันควรจะรอดออกไปจากอะไร พอถึงวัยรุ่นมันควรจะรอดไปจากอะไรพอถึงหนุ่มสาวเต็มตัวมันจะควรจะรอดออกไปจากอะไร นี่ก็ได้สมรสแต่งงานเป็น ผัวเมียมันควรจะรอดไปจากอะไร เป็นพ่อบ้านแม่เรือนมีลูกมีหลานก็ควรจะรอดไปจากอะไร แล้วคนแก่เฒ่า บำนาญไปแล้วอย่างเงี้ยก็ควรจะรอดไปจากอะไร แล้ววาระสุดท้าย จะต้องเข้าโลงแน่ๆนะนี่ เขาควรจะรอดไปจากอะไร ถ้าจะ หลับตาเห็นภาพเปรียบอุปมาก็คล้ายว่ามัน ทุกบันไดทุกขั้นบันไดมันก้าวไปได้ก้าวไปได้ทุกขั้นบันได ก็คือรอดไปได้ทุกขั้น ของชีวิต อย่างนี้จะเอาไหม หรือว่าใครมันจะดันทุลังว่าไม่เอา ต้องการจะจมอยู่ในกามารมณ์ จนนาทีสุดท้ายที่จะต้องเข้าลงไป นั่นก็แปลว่าไม่ได้เตรียมไว้ เพื่อการรอดหรือว่าไม่รู้เรื่องของการรอด ของชีวิตมนุษย์นี้เลย นี่พรหมจรรย์มีวิมุตติเป็นอานิสงส์นี่มันไม่สำเร็จประโยชน์แก่บุคคลชนิดนี้ แล้วเขาก็ไม่รู้เรื่องไอ้ ความรอดที่มี ขอบเขตกว้างขวางแบ่งไว้ให้เป็นระดับระดับหลายระดับ นั่นเราควรจะ ทำความเข้าใจกัน เดี๋ยวนี้ก็ได้ รู้ว่าเวลานี้ที่เรายังหนุ่มๆอยู่นี่ เราจะต้อง มีความรู้เรื่อง ความรอดออกไปได้ แม้จะเป็นความรู้ ที่อยู่ในรูปร่างของ ปรัชญาแบบฟิโลโซฟี นั่นก็ยังดีคือยังไม่แจ่มแจ้งชัดเจน เป็นรูปของวิทยาศาสตร์หรือศาสนา เลยแต่ก็ยังดียังที่ว่ามันมีความ เชื่อมีความน้อมไป ตามการคำนึงคำนวณว่า นั่นดีกว่านั่นดีแน่ ไม่เสียทีที่ได้เกิดมา เป็นมนุษย์ มันรอดออกไปจากบ่วงทั้งหลายของมนุษย์ได้ ทุกชนิดทุกระดับ เมื่อพระพุทธเจ้าท่านจะส่งสาวก ไปประกาศพระศาสนา คือท่านตรัสรู้แล้วก็สอนเป็นหลายหลายองค์ เป็นพระอรหันต์ขึ้นมาแล้วท่านก็จะส่งไปประกาศพระศาสนา มีประโยชน์ มีประโยคคำตรัสที่น่าฟังที่สุด อยู่ประโยคหนึ่ง คือว่า เดี๋ยวนี้ ฉันก็พ้นแล้วจากบ่วง ทั้งหลายทั้งที่เป็นบ่วงทิพย์และบ่วงมนุษย์ แม้พวกเธอก็พ้นแล้วจากบ่วงทั้งหลาย ทั้งที่เป็นบ่วงทิพย์และเป็นบ่วงมนุษย์ อันนี้ไปช่วยคนอื่นให้พ้นจากบ่วงทั้งหลายนี่คือไปประกาศพรหมจรรย์นะ เมื่อตอนนั้นเป็นพระอรหันต์กันแล้วจึงใช้คำว่า พ้นแล้วจากบ่วงทั้งหลายทั้งที่เป็น บ่วงทิพย์และบ่วงมนุษย์ บ่วงมนุษย์ก็คุณก็ดูเอง เรื่องอย่างมนุษย์เรื่องกามารมณ์อย่างมนุษย์ ที่บ่วงทิพย์คือกามารมณ์อย่างที่ ดีกว่าของมนุษย์นะ ที่เป็นทิพย์เป็น แม้อยู่ในความหวังก็ยังมันผูกพันจิตใจ ในสวรรค์ที่ยังไม่เคยถึงยังไม่ถึงเดี๋ยวนี้มันก็เป็นเรื่องผูกพันจิตใจ หรือหวังอยู่จะได้ที่จะได้ กามารมณ์ชนิดที่สูงกว่ามนุษย์มากๆที่เรียกว่าของทิพย์ เดี๋ยวนี้จิตใจของท่านเหล่านั้นพ้นจากบ่วง เหล่านั้น แม้ที่จะมีอยู่จริงหรือแม้ที่จะมีในความหวังมันก็พ้นหมด นั่นแหละคือวิมุตติ หลุดไปได้จากบ่วง ทั้งที่เป็นบ่วง มนุษย์และบ่วงทิพย์ ที่เรามีความหวังอะไรกันเดี๋ยวนี้ ว่าเงิน นี่คงจะเป็นเบื้องหน้า หาเงินได้มากที่หาเงินได้มากก็ซื้อสิ่งที่จิตใจต้องการ อันแรกก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับกามารมณ์แบบใดแบบหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่ง นี่ก็เรียกว่าบ่วงทิพย์ ถ้ามันซื้อมาได้เงินแพงๆคือว่าเป็นกามารมณ์ชนิดที่ ประณีต ละเอียดสุขุม บ่วงทิพย์ชนิด กามาวจร ที่มันเกิดไปได้ เกียรติยศชื่อเสียงหรือความร่ำรวย เป็นพิเศษ ไม่ได้คดโกงใครมาได้มาอย่างถูกต้องมีความร่ำรวย แล้วก็มีเกียรติยศสูงสุด นั่นก็เรียกว่า บ่วงทิพย์เหมือนกันนะ ที่เป็นประเภทรูปาวจรอรูปาวจรในความหมายอย่างนั้น คือเป็นชั้นพรหม เราก็ไม่พ้นจิตใจก็ไม่พ้นไปจากสิ่งเหล่านี้เรียกว่ายังติดอยู่ ที่ถ้าเราได้แล้ว ได้ขึ้นไปตามลำดับแล้วมันไม่ควรจะพ้นกันสักที อุตส่าห์เล่าเรียนมามีเงินก็มีบุตรภรรยามี เรื่อยขึ้นไปจนกระทั่งเกียรติยศชื่อเสียงสูงสุด ก็ควร จะหลุดออกไปได้ในวาระสุดท้ายในขั้นสุดท้ายคือไม่ติดในอะไรเลย ในชีวิต ที่ติดแล้วก็ที่จะหลุด ที่เราอาจจะเข้าใจได้หรือมองเห็นได้ในชีวิตนี้ แต่ในพระคัมภีร์มันยังมีกล่าว แปลกไป เป็นเรื่องชาติหน้าชาติหน้านู่น เวียนว่ายตายเกิดเป็นเท่าไรเท่าไรก็เป็นบ่วงเป็นบ่วง ลึกเข้าไปแล้วก็อาจจะหลุดพ้น ก็จะนิพพานก็อีกกัน อีกนานหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นหลายแสนชาติ จะเชื่ออย่างนั้นก็ได้เหมือนกันนะแต่มันที่แท้มันคืออย่างนี้ มันคือที่เราอาจจะรู้สึกได้รู้จักได้ที่ว่าหลายหมื่นหลายแสนชาติท่านเอาไอ้ความอยากเอาไอ้ความ ลำบากนั่นเป็นเครื่องวัดจึงให้เวลายาวไป